มีทางบ้านถามมาว่า คนที่ทำบุญน้อยแต่ทำบ่อยๆ กับคนที่ทำบุญมากๆ แต่นานๆทำที จะมีอานิสงส์ต่างกันอย่างไรคะทำน้อยแต่ทำบ่อยๆ ก็เหมือนคนรวยไม่มาก แต่ว่ารวยสม่ำเสมอ นานๆทำทีแต่ทำเยอะๆ เป็นไงเอ่ย อยู่ๆได้ลาภลอย ทรัพย์ก้อนโตมา แต่ว่าอยู่กับเราไม่นาน แล้วเดี๋ยวก็ไป คือมาเป็นพักๆเนี่ยนะ เราชอบแบบไหนล่ะ ถ้าให้ดีนะ คือทำบุญทุกวันสม่ำเสมอตามกำลังของเราอาจจะไม่มากก็ได้ แต่จังหวะไหนมีโอกาสเราก็ทำเยอะๆทีหนึ่งเราก็จะรวยอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มี ทรัพย์ก้อนใหญ่มาเป็นช่วงๆให้เรารวยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อย่างนี้ดีไหมเอ่ย เจริญพร